สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวสิงห์นะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะถึง สิบหก กันยายนนะชาวเมษค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่พฤษภาคมนะคะและชาวธนูค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์แบบโดยรวมซึ่งอาจจะมีตรงบ้างอาจจะไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะดูเพื่อเป็น guideline นะคะดูเพื่อเป็นกำลังใจหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะชาวธาตุไฟได้เป็นไพ่ชาริออตนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ และเป็นไพ่สเตรนค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะเป็นคนที่มีความต่างกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุนะคะภาษาวัฒนธรรมประเพณีนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะมีความต่าง มีความห่างกันมากๆพอสมควรนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวธาตุไฟคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกควบคุม control นะคะถูกกำหนดกฎเกณฑ์นะคะรู้สึกอึดอัดนะคะแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่ารู้สึกอยากจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ หรือบางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มีความลับปิดบังนะคะพูดไม่หมดบอกไม่หมดนะคะหรืออยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะเอ่อเขาเรียกว่า เอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอืมประมาณนี้ก็ได้นะคะอันเนี้ยก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะซึ่งไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ที่อยู่ตรงนี้ค่ะมันมันไม่ได้ราบรื่นมันมีทั้งปัญหามันมีทั้งความไม่เข้ากันนะคะแต่ก็เหมือนกับว่าใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากเข้าหากันตลอดเวลาอืมเหมือนกับพูดออกไปก็พูดไม่หมดนะคะ พูดความจริงแต่พูดไม่หมด หรืออาจจะเป็นการโกหกเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สามดาบนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ The High Priestess นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แอบซ่อน ปิดบัง ซ่อนเร้นนะคะ คลุมเครือนะ เป็น Third Party ก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เด็กถือถ้วย ชาววันจันทร์นะคะ สามถ้วยค่ะ เป็น Third จริงๆด้วยนะคะ ชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่เอ่อเขาเรียกว่ามีความเคลือบแคลงระแวงสงสัยนะคะ ว่าที่ผ่านมาคือแบบมีอะไรปิดบังหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับรู้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะคะ ว่าในความสัมพันธ์มีใครบางคนแอบซ่อนอยู่ มีใครบางคนพูดความจริงไม่หมด หรือมีใครบางคนปิดบังซ่อนเร้นโกหกซึ่งกันและกันนะคะ อืม ซึ่งถามว่ารู้แล้วเจ็บปวดไหมเจ็บนะคะ เพราะมีไพ่สามดาบขึ้นมา แต่มันก็เหมือนกับ อืม เหมือนกับยังขอเวลาทำใจค่ะ เหมือนกับยังอยากที่จะได้โอกาส ยังอยากที่จะขอโอกาส ยังอยากที่จะถือความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่ามันได้ลดสถานะไหม ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์การเปิดเผยความจริงเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ลดลงแน่นอนนะคะ แต่ก็ เอ่อ ยังไม่มีการตัดสินใจที่จะ เขาเรียกว่าแยกทางกันแต่อย่างใดนะคะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์หรือบรรยากาศต่างๆในช่วงเดือนสิงหาคมที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของเอ่อชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนที่คุณคิดถึงคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของธาตุไฟก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ กับคู่กรณีของคุณมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ หนึ่งดาบนะคะ ไพ่หก ดาบนะคะ และเป็นไพ่สองเหรียญค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณไม่ได้อยากจะปล่อยคนคนนี้ไป นะคะ ไม่ว่าปัญหาในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นจากทางฝั่งคุณหรือทางฝั่งเขา แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะยังอยากที่จะถือความสัมพันธ์หรืออยากที่จะถือคนคนนี้ไว้ ไม่ว่าจะคีปกันไว้ในเรื่องราวของหน้าที่การงานนะคะ หรือแม้แต่ความรู้สึกจริงๆที่มีต่อกัน หรือแม้แต่กระทั่ง สถานะทางสังคม สถานะทางการงาน ผลประโยชน์ที่ เอื้อต่อกันและกัน นะคะ อืม เพราะมันไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลย มันมีไพ่แต่ปัญหา มันมี มันมีแต่ไพ่ปัญหา มีแต่ไพ่ของ เอ่อ ผลประโยชน์ในความสัมพันธ์ ที่ ที่ตัวคุณไม่ได้อยากจะปล่อยเขาอะ แล้วไม่รู้สึกว่าตัวคุณยังคิดว่าคนคนนี้นะคะ ยัง ยังคีปไว้เพื่อที่จะหวังซึ่ง การช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อยู่ เออ ประมาณว่าลง ลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ เออ จะ จะมาทิ้งกันกลางทางไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วย เขาก็รู้ค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ เขาเป็นแค่ตัวเลือกของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นแค่ตัวเลือกของเขาก็ได้ ไพ่เจ็ดเหรียญ ก็รอดูค่ะ รอดูความสัมพันธ์นี้อยู่ รอดูว่าสุดท้ายแล้วจะตัดสินใจ หรือจะเป็นยังไงต่อในความสัมพันธ์ ไพ่ The Fool นะคะ และเป็นไพ่ Hierophant ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไร เขาถามว่าเขารู้สึกเสียใจหรือเขารู้สึกแบบไหน ตัวเขาอะค่ะเหมือนกับรับรู้ในความสัมพันธ์ว่า เอ้ย คุณให้เขาอยู่ตรงไหนในชีวิต คุณคบเขาเพราะอะไรเพื่ออะไรนะคะ แล้วเขาก็รอดูอยู่ว่า เอ้ย ตัวคุณจะตัดสินใจแบบไหนใน ในปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ถามว่าเขาโฟกัสหรือว่าเขาแบบให้ความสำคัญกับคุณขนาดนั้นไหมอะ หมายรู้สึกว่าเขาก็ เขาก็รอดูอะ เขาก็ เขาก็ให้ความสำคัญกับคุณ แต่เหมือนกับว่าตัวเขาก็ อืม เขาเรียกว่าอะไร ทำใจแล้วอยู่ส่วนหนึ่งอะ พยายามจะไม่ ไม่คิด พยายามจะปล่อย พยายามจะไม่โฟกัส พยายามจะแบบฮีลใจตัวเองเหมือนกันน่ะนะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไพ่ของ ของคนโสดก็ขึ้นมา อืม หมายรู้สึกว่า ความพยายามของเขา หรือว่าความ ความไว้เนื้อเชื่อใจที่เขามีให้คุณน่ะค่ะนะคะ มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องปล่อยกันและกันไปแล้วหรือเปล่าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่หมายรู้สึกว่าเหมือนกับตัวเขาไม่ได้อยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์หรือกับตัวคุณแล้วอะ เหมือนกับเขารอให้คุณตัดสินใจอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แล้วก็รับชมนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่สี่ถ้วยค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ เอ่อ อาจจะมีการบล็อกกันและกันเกิดขึ้นในกรณีแรกนะ ก็คือสิ่งที่คุณและเขาสื่อสารต่อกันน่ะ แล้ว สิ่งที่คุณต้องการคุณบอกเขา เขาให้คุณไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการเขาบอกคุณ คุณให้เขาไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องแบบเหมือนกับความสัมพันธ์นี้มัน มันไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน มันไม่เติมใจ มันไม่ fulfill นะคะ สิ่งที่เราร้องขอมันไม่ได้ ไม่ทำให้ นะคะ อาจจะเกิดการแบบบล็อกหรือว่าตัดขาดกันและกันไป อันนี้ก็คือกรณีแรกนะ กรณีที่สองก็คือดูก่อน พักก่อน พักความสัมพันธ์ก่อน แยกย้ายกันไปก่อน นิ่งๆก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้เลิกลากันไป แต่ว่าอาจจะเหมือนกับพักความสัมพันธ์ไว้ก็ได้เช่นเดียวกัน กรณีที่สามนะคะ ก็คือไม่รับ ไม่รู้ ไม่สนนะคะ แล้วก็เปิดใจให้กับคนใหม่เลย เพราะว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมี อ่า new brand เข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นทางเขาหรือทางคุณก็ตามนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็อันนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ เด็ดเดี่ยวนะ จะ จะ จะเลือก จะเลือกทางไหน จะให้โอกาส จะ ยอมรับโอกาสนะคะ หรือจะตัดกันให้ขาดไปเลย ก็คือเลือกทางฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไปเลยนะคะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ มองอนาคตของคุณนะคะว่า อนาคตของคุณน่ะจะเป็นไปในทิศทางไหน แล้วใครที่ ที่เขาจริงใจ นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีก็ตามอะนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สิบดาบ คุณอาจจะต้องยอมเจ็บนะ ยอม ยอมเฉือน อ่า เขาเรียกว่าเนื้อร้ายออกไปเพื่อที่จะรักษาส่วนที่มากที่สุดนะคะ เอาไว้อะไรประมาณนี้เนาะ อืม ไม่มีใครได้อะไรมาโดยที่ ไม่มีการแลกหรือไม่มีการสูญเสียอะไรออกไปหรอกนะ ดังนั้น ความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ บางครั้งบางทีเราอาจจะต้องยอมที่จะเสียสละ ยอมที่จะเลือก ยอมที่จะตัด ยอมที่จะเสียใจ เพื่อที่จะ รักษา หัวใจของตัวเองไว้ ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟ ก็ขอให้มีสติในการเลือกนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ